คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจออะไรที่มันได้ร้ายโปรดฟังไว้
ถูกไหม
อืมมาสอนเขาดิ เร็วมาสอนดิ ตัว มาสอนดิ เร็วๆมา เร็วมาสอนกับปาดิเร็ว
อยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้
เกงชุดดำ
ๆตัว
แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายอย่างไร เธอยังรัก
<laughs>
<laughs>
ถามตรงประเด็นตอนนี้ใช่ไหม ไม่หรอ
แค่บางครั้งฉันยังสับสน
เอ๊ะจัดฉากมาไหมเนี่ย
ไรเหตุผล
ประเด็น
บางครั้งก็ดีให้ชื่นหัวใจบางทีก็ห
อืม
ฉันไปเสียไกล
มีคนชอบพี่อ่ะใครหรอ
ตอนที่หกล้มในวัน
อุ๊ยมาด้วยกันมีคนมีการแอบบอกด้วย
เธออยู่กับฉันไม่หายไปไหน
ช่วยดิ เดี๋ยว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 
ขอให้เธอโปรด think again พอรู้ตัวเองว่ายังเกเรรับได้ไหม
อุ๊ย
อาจนิสัย
<laughs> มีเมียราคาเดี๋ยวนะ
ทุกวินาที
ถูก
มีแต่เธอ ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจออะไรที่มัน
ยาย ยาย ยาย
ร้ายโปรด
<laughs> โอ้ยมีเมียราคาทำไมหรอ มีการมาช่วย มีการมาแบบบอกเพื่อนมาถามด้วย <laughs> เออ
ดูใน tiktok
ครับครับ
เธอยังรักและพร้อมเข้าใจ ที่ฉันเป็น โอ้แค่ให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่
อืม ถามในตรงตรงประเด็น เหมือนนัดกันมาเลยเนี่ย
วันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายอย่างไร แค่มีเธอฉันก็จะไป อย่างแน่นอน แค่เธอกับฉันวันนี้ หรือว่าวันไหนที่ไม่ได้เจอ